บายดีพี่น้อง ลาบไก่พี่น้อง ขัวเรียบร้อยแล้ว แต่บ่ทันปรุงพี่น้องเอ้ย
ได้หกเขาจะได้ผู้ทราบปลายแหละบ่ มันก็ เนี่ย ผู้ทราบปลายกับหกคนมันก็รอดปลายแหละนั่น
นี่แกงไก่
รอดปลายหมัดแหละ
ร้อยก็บ่ทันดอก
นี่นะมาปีเขาเจ้าก็ได้
อันนี้ก็บ่ทันแกงเด้อพี่น้อง ต้มใส่หน่อไม้ส้มเมีย แล้วก็สิแกงก็จะสดร้อนๆ ตำหมักพริกผักพาย
เออฟังเบิ่งคันเขาเจ้านั่น
ใส่แล้วก็ พร้อมเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง
กำลังเขาเจ้าก็ใช้กับเฮากับเพิ่มเงินเขาเจ้า
มันขนาดเลยพี่น้อง
อันนั้นเขาเจ้าก็ตัดใส่ไปคุยๆไปไปที่ว่า ไปนิ่งเขาเจ้าเขาเจ้า
ตอนนี้กำลังขัวหมูพี่น้อง บอกเขาจันได้ไหม
บ่ บ่ได้ดอก
ดาดเอาพี่น้องเขามีลาบนะ ดาดก้อยแจ่วให้เขาเจ้ากิน ก็คือขัวอะไรพี่น้องขัวหมู ใส่เกลือใส่แป้งนัว
อิหยังผักหอมกะลาคายหยังก่อน โอ้บ่ได้เอาดอก
เมนูสามอย่างพี่น้องมื้อนี้ คือสิพอกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ลาบไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ไปเบิ่งได้หันกันกันมึงก็ยังบ่ไปตัดน้ำใจ ตัดก็ตัดตั้งหม่งไฟหม่งมันหั่นแหล้ว ก็ตัดน้ำตัดน้ำมันแต่ละคนนั่น พระเจ้าได้ฮอดผู้เช้าเลยก็เอาไปโลด เอากระสอบมาไปใส่หางกะฮะ
นี่พี่น้อง กำลังขัวนะพี่น้อง เครื่องหม้อจุกๆ
ใช่หน้านี่บ่ฮะ
ใส่แล้วเนาะ เครื่องหม้อจุกๆไปเลยพี่น้อง บ่พอก็ให้หูไปตีมื้อนี่ สามเมนูพี่น้อง ส่วนหลายบ้านเฮาก็ ประเภทหมูนี่เขาเจ้าก็สิมักปิ้งแล้วก็ดาดแบบซี้พี่น้อง แล้วก็น้ำตกหั่นเนาะ แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็สิแบบนี้นี่สิสิสิมักกินดาดนี่พี่น้อง ลาบก็แซ่บอยู่แต่ว่าเรามีลาบไก่แล้ว บ้านเราเอิ้นลาบเนาะคือทางพี่น้องเอิ้นน้ำตก แต่ดาดแบบนี้ดาดกินกับแจ่วนี่ เขาเจ้าสิมักเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ อาศัยความนัวมันพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาสิบโมงกว่าแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิเร่งเฮ็ดแนวกินแล้วพี่น้องบัดนี้ เขาเจ้าลงดำนาเกือบจะเก้าโมงนะ เพราะบ้านไกลเนาะพี่น้องไปรับมาเด้ ไปรับมาก็สวยเป็นธรรมดาเนาะก็บ่ติบ่ว่าดอกตัวนี้พี่น้อง บ่ติบ่คิบ่ว่าเนาะเข้าใจว่าบ้านไกล มาสวยเป็นปกติของบ้านไกลหั้นแหละพี่น้อง หมูสามกิโลเด้อนี่พี่น้อง นั่งเบิ่งเด้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดนั่นได้ ถือหวนอยู่ นั่นเด้พี่น้องคนหูก็เวลาแม่มีเวียกก็พอได้เพิ่งโทรศัพท์ เวลาบ่มีเวียกก็พอได้เบิ่งคันเวลานั้นนี่ก็เอาให้เบิ่งนี่ก็ หูความเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง พอได้ให้โทรศัพท์ยั่วแทนมันจั่งบ่แอบบ่แอวให้คนบ่หลายเวลาเวียกแนวนี้นะมันอยู่กับโทรศัพท์แนวนี้ก็ดีแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้อง แต่ยามบ่มีเวียกก็บ่ได้บ่ได้ให้เบิ่งปานใดพี่น้อง มันก็แล่นเล่นมันก็บ่ได้สนใจมันก็บ่ได้อยากเบิ่งดอกเวลาบ่มีเวียกนะ เฮาบ่ให้เบิ่งแล้วมันก็บ่ได้สนใจมันก็แล่นเล่นกับการ์ตูนมัน กับไออีกลางคืนก็ ใครก็บ่มีแนวยั่วให้เวลาเรายากเวียกยากงาน พอได้การ์ตูนยั่วให้ออบๆแอบๆ น้ำบ่ท่วมเด้อพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องคะลนดุแหน่ คะลนเอาทั้งพื้นทางนี้ขึ้นมา เอาทางนี้ลง เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงมันจั่งสิสุกทั่วถึง คือสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อย่ามาลูกอย่ามามันใกล้ แล้วล่ะพี่น้อง ของกินเนาะ ลาบไก่ขั้วหมูพี่น้อง แล้วก็ แกงไก่พี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยอาหารเราเนาะ แต่งผ้าขาวอยู่หาผ้าพี่น้อง อืม พอกินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ หมูสามโล ไก่สี่โต สี่โตใหญ่เลยพี่น้อง ให้พ่อใหญ่พามไปซื้ออันปลากระป๋องมาเพิ่มนำพี่น้อง เดี๋ยวสิลงเบิ่งเขาเจ้าก่อนพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าก่อนพี่น้อง บ่แม่นลงไปหยังไดพี่น้องเอ้ยไปถ่ายคลิป <laughs> เฮ็ดกินแล้วแล้วก็พี่น้องเอ้ย ลงไปเอิ้นเขาเจ้ากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย ได้ยินพ่อใหญ่พามว่าทีมงานนี่ก็คักพี่น้อง ดำว่าซั่น ดำถี่ งามว่าซั่น ลงไปเบิ่งเขาเจ้าก่อนพี่น้อง เขาเจ้าบ่ขึ้นกินข้าวบ่ ให้บ่าวใจไปเอาทางนั้นพี่น้องเอ้ย แก่ทางนั้นมา ถ่าย YouTube <laughs> อันบ่ทันพากันกันขึ้นกินข้าวบ่
โมงเลยนี่
ตามตามชุบเจ้าโลดได้ชุบเจ้าเคยขึ้นซำได้ขึ้นโลดได้แล้วแต่เออ
ไปโมงเลย
สิบเอ็ดโมงสี่สิบแม่
โอ้พวกคนงานท่านอาหารสิบสองโมงแล้วเขากิน
อืมจังหน่อยก็คือจะแก่กันมาแหละทางน่ะ
เดี๋ยวมากินพี่
อืมตะกี้ว่าจะไปกินพุ่นรถ มันย่านอันมันไกลโพดย่างลงมาแคมหัวพี่บ่แม่นเที่ยงตัวนั้นเด้
โอ้เที่ยงเต็มเลยฮะ
เออก็เลย กับย่ามันบ่พอกันนั่งฝนพะตกอีกเขาจะว่าสิกิน
สองโมงขึ้นบ่ายโมงลง
มาถูกอึ้งเนาะ
สี่โมงขึ้นเมื่อ
โอ้
ไปคือกันนะ เคยไปเคยไปสี่โมงครึ่งก็เมื่อ
อืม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 
เพราะว่าเพื่อเขาความรับเด้
สิบสองโมงเขาจะคืน
แม่นแม่นมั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 นไกลอะเด้
มันใกล้เพื่อเมื่อหอดคือ
เพื่อเมื่อแม่นหั้นแหละ
วันนี้สิบสองโมงเขาจะคืนเขาบอกสิบสองเขาก็จะคืนครับ
โอ้
อันนี้สิบสองโมงคืนระบายโมงเขาก็ลง
โอ้
สองโมงบ่ยากดอกสองโมงเขายางเอง
เออ
พักผ่อนนั่น
บอกว่าไปเนาะไปดำมันน้องบุญนั่น แปดโมงลงสิบเอ็ดโมงขึ้นบ่ายสองลงสี่โมงขึ้นเมื่อ
<laughs>
จำมันจะบานเท่าไรเลยนะ
อืมบ่ยากดอกอันนี้เขาเบิ่งโมงเองเขาไปเองเขาดอก้
โอ ใครใครแน่จ้ะเขาเจ้าฮู้จักเองเฮาก็เฮาเฮาก็บ่จักสิบอกคือกันน่ะนะเคยไผเคยมันน่ะเด้
เออหูจักเอง เออ บ่บอกได้คือเขาบ่ได้บอกบ่ให้บอก
เออเคยทางใดแล้วก็ให้ขึ้นทางนั้นน่ะเด้
เพราะว่า คือเฮาไปเฮ็ดบ่เคยให้บอก
โอ้
เพิ่งโมงแล้วคือเฮาไปนี่ดอก
โอ้
เบิ่งโมงแล้วก็ไปนี่
ง่ายได้แบบนั้นกะ
เวลาบนอยากบอกดอกเขาลงเองดอก
อ๋อ
เอาน่ะอือโมงก็ถึงโลก
โอ้ แบบนั้นแหละง่ายแม่เอ้ยเออ
ก็ยังเขาก็บ่ขึ้นสิบเอ็ดโมงนี่ สิบสองโมงเขาขึ้นโลด
<laughs>
ฮะ
ไปแค่คือขึ้นวัน ต้องที่อยู่ใกล้
โอ้ยเสียไปได้เท่าไหร่
เออ
เซ็ตเซ็ตมาเพื่อนเพื่อน หยาเป็นหยาปากนี่
หยาบบ่แม่
โอ้ยน้ำก็น้ำพอแห้งเล่าห่างไปเจ็บ อันนั้นจะบ่ทันบอกดับงาน
โอ้ย ขอบมุกขอบใจหลายๆแม่เอ้ยมาซอย
เป็นหยาบงาน
<laughs>
หยาบหยาบอดเอา ใช่ก็ประมาณนั้น มันทีก็นี่ โอ้ยเป็นไม่ต่าง
หักโลกไว้อะลีเนาะ <laughs>
ว่าแล้ว ว้าวอะไรก็ได้เนี่ย ลกไม่ได้ลก ว่าจะสี่บ่
เออ
สี่บ่ก็ท่านเลยน้อง ยังไงมาลงซ่อนนะครับบุญหนัก
เออมันบ่อยากมันบ่อยากมีน้ำมันมีแต่ทั้งสวนเดียวทั้งข้างพี่
คุณ ต้ม
มีมีแต่สวนเดียวข้างทั้งนี้เลยหักที่ทั้งทีนะ
เห็นว่า
เออที
มีหนังว่าไปชมที่เจ๊
เอา
ชมที่เป็นไงเจ้า
ฮาลกฮาลกมื้อคืนนี่ได้ห้าสิบหมัดนะเวิ้งเดียวฮาลก
เอาไปชมมึงแม่เออ
ชั่วโมงปลาย ก็บ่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 ยามปานใด
อืม
บ่ทันบังดอกพ่อ
ไม่ใช่มันดู อืม
บ่เป็นหยังดอกใจแกะเบิ่งให้ได้บ่ทันบัง บังก็ขอน้อยๆหนึ่งนะบ่เป็นหยังดอก ดำโลด ใครก็ดำกาน้อยดอกเนาะ กาน้อยเพิ่นเปื่อยเด้
โอ้
บริบา
นี่ก็หน้าพี่ก็ไม่ได้เที่ยวนี่
สองแถวนี่แหละแม่เอ้ยจังหวะไปเฮ็ดนาก็เจ้าตื่มนะ สองแถวขึ้นมาเซิงนี่แหละเซิงซุมเฮาอยู่นี่แหละ
ให้ไปจับเป็นเทียง เทียงใน
อ้อมที่ชาวบ้านโขงเด้ ที่คอยมีน้ำท่วม
ไปต้องมาเพื่อ
ท่วมคุปีบ่แม่
อืมบ่สองปีไม่ได้ไปท่วม
อ๋อ
ไป
หากับผู้ห้าสิบ
<laughs>
อยู่ในนี้นะ ผู้สี่สิบก็มีห้าสิบก็มี ตามผู้ไว้ผู้สะอาด สองร้อยฝ่าย
ไอ้คนดำคนทั่วไปได้ว่า
อืม
งามเรามาเว้าตั้งแต่อยู่เทิงเรือนเราว่าเขาดำงามเราว่างามงามเรา
เอามาให้ก็มีแต่ผู้งามได้
<laughs>
เอามาให้ผู้งาม
คือโลกปากนะเปิดเพลงไม่เชียว อืม
เปิดแล้วคนตกมันก็
มันคุกกับใจเนี่ย
เอออันเสียงตู้หึมน่ะชุมเจ้านี่เปิดน่ะอีแม่ว่าอยู่ภาคหวยผัวฉัน แม่เฮาได้ยินเสียงตู้ว่าถ้าอยู่ภาคหวยเราอ่ะ
เป็นนั่นละ มันจะปะได้
โอ้
ผู้สาวคนบ่ปะได้
มันได้ห้าปูห้าเที่ยงของคุณเด้อมาเด้อ
โอ้ผู้สาวบ่น่ะเฉพาะหน้าขาวเป็นแว่นเนาะ
เราชื่อคอยตาดำ
<laughs>
เพิ่นชุดเลยนะเห็นกัน
อืมคนพมาตกเนาะ
อืมตกไปที่เหมือน
รู้แล้วมันยังเย็น
หึถ้าเพิ่นมาคืมนะตกเฮาหนาวเฮาเฮ็ดเวียกก็บ่ได้
เนื้อตลาดก็มันก็บ่ได้ที่ มันที่เหมือน
มันบ่มา มันดีเย็น มันเย็นนะ
จักหอมมันบ่ได้มันบ่ได้เนาะ มัน มันไม่เชื่อมันเลย ก็บอกมันบ่มันถึงเนาะ มามามา มาค่ะมานี่ มามามาไปที่นี่
เขาเจ้าโลกคราวเดียวพี่น้องตะกี้กาอยู่บ่อนพู้น ปึ้นๆๆเขาเจ้าเฮ็ดคราวเดียวพี่น้องเอ้ยฮอดอยู่